สวัสดีครับผม
ฟังไปครับพี่ครับนะครับภารกิจด่วนจากลุงพล ถามที่เอาแค่นี้ใช่ไหมงั้น ภารกิจด่วนจากลุงพลนะครับ
แค่ตามนี้นะพี่ลุง
ครับ
อ๋อตาม
แบบนี้เนี่ยหนาความหนา20 เซน
ตามใบสั่งนะครับ
ไป
หา20 เซน
12 เมตร
รถปูนมาไปสอง
ทันนี่เราไป20 นาที
ทันไหม
ไม่นานไม่นาน ตอนที่เขาเปิดก็ลุง
เอายาว2 เมตรอันหนึง
ยาว2 เมตรอันหนึ่ง ยาว2 เมตรอันหนึ่งเก๋
เขียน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 
ยาว2 เมตรอันหนึ่ง
save ไว้ลุง save ไว้ safety safety
คุณคนนั้นกัน
เดี๋ยวแบบไม่พอนะครับ เพราะว่า
ค่ามาพี่ชัยนะปะ
แอดชัยแอดชัย
ว่าก็ผมตั้งไว้ที่ลืมเออบ้านลุงอยู่ทางนี้ เฮ้ย เคลียร์เลยหนึ่งแผ่นมันมา กล้องก็ตามลุงมันที่ผมก็จะกับ
ไป
ลุงอยู่
ไป
ไปภารกิจด่วนนะครับ
รออยู่นี่ป่ะ รออยู่นี่ป่ะ
ไปเลย ทีครับภารกิจด่วนครับไป เอามาแจกนะครับ ที่วานอน หรือว่าที่ครับ ก็ ช่วยกันได้ดีครับนะเรา ไม่เป็นเราก็ไปเอาเข้าไปได้ดู ไป MU9 ครับ MU9 Channel นะครับ
ไปไป
ใหญ่ได้ที นะครับไปกระจายทีครับไม่ต้องกลัวครับ มากระจาย
เดี๋ยว บ่าย 2ใช่ไหมรถปูนมา
ไปสองปูนมาครับ
โอ้ทันทัน
ก่อนแล้วครับพี่น้องครับ
ทันทันทัน
ไปสิ เอา ที่วานอนที่ครับไปวานอนด่วน ครับ เข้ามากดไลค์
อู้ร้อนมากเลย
ใจด้วยนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนที
ร้อนร้อนร้อน
ลุงพลคนขยัน ทำไม่หยุดเลยครับนะ อะไรของแกก็ไม่รู้ครับเช้าเลยครับ วันนี้แกบอกว่าแกจะไม่ทำงานนะครับ
<laughs>
แกก็ทำนะครับ
ใส่กางเกงยีนมาเด้เมื่อเช้ากางเกงยีนรอเลย เหมือนไปฝึกเลยนะครับ เขาบ้าโกนะครับเขาบ้าโก ลาก ปกติลากเลย ล้อรถนะครับ วันนี้ลากไม้นะครับ
เดี๋ยวปลดแอร์ก่อนนะครับ แอร์เย็นๆนะครับจ่าเอ็มเร่งแอร์ด้วยครับ นี่ครับ
จำ
ภารกิจด่วน
พี่เคยไปไหม
ไม่เคย
เอาเหรอ
นี่เกียร์นี้ก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อย่าให้หายด้วยอย่าให้หายด้วย
แป๊บนึง
ครับเราเดี๋ยวเราเดินทางไปวานอนนะครับ
นี่ครับ ไป
แอร์เย็นฉ่ำแล้วครับเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวโอ้ย ไปทีครับภารกิจด่วนของเรา ครับจาก MU9 ครับผมนะครับไปที่วานอน นะครับโอ้โหแอร์เย็นจิ๊บเลยว่ะเดี๋ยว
แอร์เย็นแอร์เย็น ทำมาใหม่
นี่สิครับ เอาแบบนะครับ หน้า20นะครับ12แผ่น แล้วก็ไปเอา แบบนะครับ
ปกไหมพี่
2 เมตรนะครับ1แผ่น
แล้ว
น
รถก็โยก
ี่ครับเพื่อทำข้างร้านกาแฟเนาะ
ครับ
ให้ FC ได้นั่งเล่นกัน
ขยายพื้นที่
ขยายพื้นที่ข้างร้านกาแฟให้ FC ได้นั่งเล่นกัน
ทำมีโต๊ะเนาะมานั่ง
ใช่
โต๊ะนั่งจิบ
ไปใส่เกียร์ให้ นี่ FC ครับมีเกียร์โต้ครับโลนี้เกียร์โต้ครับ เอา ไปครับ FC ครับมุ่งหน้าสู่
วานอน
วานอนนะทีครับก็ ทำภารกิจนะครับ ครั้งนี้ให้ลุงพลนะครับก็รถปูนมาบ่าย 2 โมง นะครับ
ตอนนี้ 10 โมงกว่า
นี่ 10 โมงกว่าบอก
10 โมงครึ่ง
10 โมงครึ่งนะครับพี่ต้องเร่งไปเอานะครับต้องรีบไปเอานะครับ ต้องรีบไปเอาด่วนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาขึ้นแบบไม่ทัน เพราะลุงพลโทรสั่งปูนแล้วนะครับเดี๋ยวรถปูนมาบ่าย 2ตอนนี้พี่ชัยก็กำลัง ช่วยกันอยู่ เอามายกคามาตีแบบนะครับเป็นเหล็กเป็น
เป๊กเป๊กเหรอ
เป๊กก่อน
เสาเป๊กเสาเป๊ก
เสาเป๊กเสาเป๊ก พี่ชัยก็มุ่งหน้าไปวานอนถึงวานอนเลยบอก ครับ
อยู่เลยโรงพยาบาลไป
เดินมาไป
เกือบถึงศาลปู่ย่า
อ๋อศาลนาภูนาเพียงวะ
ครับ
อ๋อ นี่สิครับก็ อะไรที่เราช่วยกันได้ช่วยครับนะครับผมก็อยู่ไปก็เกะกะช่วยเอาแบบดีกว่า
ครับผม <laughs> ปั่นป่วนเนาะปั่นป่วนก็
ได้สิ ปัดปวดก่อน อ้าววันไหนบอกว่าวันนี้แกไม่ทำงานเนี่ย
ไม่รู้เลยคุยกันเมื่อเช้าว่าไม่ทำงานไง จะใส่ชุดยีนรอเลยเมื่อเช้ามาเปิด
อยาก ให้แกพักบ้างให้แกพัก
ร้านแกว่าจะขายกาแฟวันนี้จะขายกาแฟ จะเป็นบาริสต้า
บายต้า
สักพักอ้าวไปจับรถไถมาแล้ว
เฉยเลย
งงเลย
โอ้ย
เปลี่ยนชุดก่อสร้างเลย
งานด่วนอีกแล้ว นะครับงานด่วนตลอดนะครับลุงพลเรา นะครับมาก
แต่เราชินแล้วพี่เราชินแล้ว
ชินยัง ชินแล้วนะ
อืม
ต่อแอร์นะครับแอร์ลงห้างนี้จะเย็นมาก ลุงพันธุ์ไม่ได้ทำมาไหม้แอร์ให้สิครับนะ
เออฉ่ำเลย
ช่ำเลยนะครับ ก็วันนี้คาดว่าก็น่าจะเสร็จนะครับเทปูน นะครับวันนี้คงจะน่าคาดว่าน่าจะเสร็จนะครับ โอ้ยปลาคำใสปลาคำใส
เอ
เอ้
อ
ยหน้าขาวเลยครับ
ขาวอกเลยฮะ
หน้าขาวว่าไงเดี๋ยวตะกิบกันยังจะตามเฮ้ยเจ็บคัดไหม
เหยียบแล้วพี่
ไป เลย3 1เนี่ย
วันหนึ่งครับผมว่า
อ่ะ
มาทิมเลย
หัวทิพย์เลยพี่น้อง ไป โอเคดีนะครับเดี๋ยวเรา มุ่งหน้าไป
ลมนาทีหนึ่งลมนาทีหนึ่ง
นะ
พี่ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เอาลงก่อนลงก่อน
อ่ะครับดีใจเกียร์ออโต้นะครับเรา รถลุงพลนะครับเป็นระบบใหม่นะครับเป็นเกียร์ออโต้
เหยียบอย่างเดียว
นะโอเคดีคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
เขาแข่งกีฬาอยู่ด้วยเนาะ
แข่ง
ถึงวันที่ 4
ลุงเราเมื่อวานอดเตะเลย ได้แต่ชัวร์มา
ใส่ชุดไปนะครับ เขาแข่งจบแล้วชนะนะเมื่อวานชนะ จำปาดงได้อันดับ 3จากนี้ไปวานอนก็ประมาณ 20 นาทีนะครับ ไปกลับก็ 40ถึงคานเงินนะครับร้านตามสั่งคานเงินร้านดังในกุเรือคำ
ภารกิจด่วนจากลุงพล
สวัสดีครับ